ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากเลยนะคะ วันนี้นะคะฝนก็ตกไปสองชั่วโมงเนาะค่ะ หลังจากที่ฝนตกลมแฮงนะคะก็กลับมาอากาศดีค่ะ เพื่อนบ้านเราก็เลยตัดหญ้านะแม่คะเราจะตั้งระบบไว้นะแม่คะแล้วก็หญ้าก็จะตัดเองเวลาที่หญ้ายาวเพิ่นบ่อยู่บ้านค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็จะตั้งตัดหญ้านะแม่คะ บ้านหลังนี้นะคะ เพิ่นจะบ่ตัดหญ้าเองเลยนะคะ เพิ่นจะใส่เครื่องตัดหญ้านะคะ แบบอันอุปกรณ์ <laughs> เจ้าก็ลืมซื้อ robot ว่ะนั่นแหละค่ะเปียวบอกให้แฟนเปียวซื้ออยู่แฟนเปียวเราบ่ซื้อให้เปียวนะคะ นี่นะคะทุกคนบรรยากาศหลังจากที่ฝนตกแล้วก็แดดออกนะคะ มันก็จะแบบสดชื่นแน่นะคะ เปียวชอบมากเลยบรรยากาศหลังฝนตกนะคะ เพราะว่าเวลาที่มีเกสรดอกไม้หลายๆนะคะ เวลาฝนตกเราก็จะแบบชุ่มชื่นนะแม่คะดินชุ่มชื่นดอกไม้เกสรดอกไม้ก็จะปลิวไปหมดนะคะ ก็จะดีแน่นะคะ เปียวก็จะแพ้หน่อยลงนะคะ เปียวเป็นภูมิแพ้นะนั่นแหละค่ะทุกคนหลังจากที่เปียวชมบรรยากาศแล้วเนาะค่ะเปียวก็หิวข้าวบัดนี้หิวข้าวทุกคนต้มก๋วยเตี๋ยวไว้แล้วก็เลยเอามาเส้นมาม่ามาลวกนะคะ ก็เลยกินกับไก่นะคะ กินทุกสองชั่วโมงทุกคนเปียวกินตลอดเลยนะคะ อาหารเที่ยงเปียวกินไปแล้วสามรอบค่ะทุกคนแล้วเปียวก็เลยออกมานอกบ้านนะคะ พาทุกคนมาชมดอกซากุระนะคะ
เปียวสวัสดีทุกคนนะคะ ทุกคนหลังจากที่ฝนตกนะคะแดดออก เปียวจะพาทุกคนมาชมค่ะ ดอกซากุระบ้านเปียวบานแล้วค่ะ ทุกคนเปียวรอคอยมานานมากเลยเพิ่งจะมาค่ะ ดอกซากุระติดตาทุกคนเห็นบ่ดอกซากุระบ้านเปียวกำลังบานค่ะ ทุกคนกำลังตะมุตะมิ สมกับที่รอคอย ทุกคนเห็นบ่ถ้าแดดออกฝนตกแดดออกเห็นบ่มาหรอแค่สองมื้อเองค่ะ ทุกคนสองสามมื้อมาแล้ว นี่แหละค่ะ สิ่งที่เปียวรอคอย ดอกซากุระมาแล้ว ดีใจค่ะทุกคนกำลังบานค่ะกำลังเริ่มมา อีกประมาณสองสามวันกับบานเต็มต้นแล้วค่ะ ทุกคนเบิ่งตะมุตะมิตะฮักคือหยังนี่พุ่นน่ะโอ้ยสวยเบิ่งทุกคนเต็มต้นเลยพุ่นล่ะตะมุตะมิโอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ยเบิ่งทุกคนเบิ่งโอ้ยสวย น้องนกน้อยเบิ่งมีนกมีนกมา ทุกคนเห็นอีเกิ่งบ่ตอนเว้นมีอีเกิ่งพร้อมด้วยค่ะสวีเดน สวีเดน only ค่ะโอ้ยเบิ่งนก นกเขามาเฝ้าลูกเขาถ้าเขาบินแล้วเขาฮ้องแบบเนี้ยค่ะ ลูกเขากำลังหัดบิน ทุกคนมองดูดอกไม้ดอกไหลบานเต็ม ดอกเชอรี่ก็บาน ดอกซากุระก็กำลังบาน โอ้ยทุกคนมีแต่น้อยสวยๆงามๆทุกคนเบิ่งมันโป่งออกมาเนี่ยกะกิ่งก้านที่เปียวตัดไปปีที่แล้วเนาะค่ะนี่พอเปียวตัดไปนะออกกิ่งก้านไปแล้วค่ะ สวย โอ้ยทุกคนมองดอกซากุระมาแล้ว ดอกซากุระที่บ้าน เป็นอหย่างที่เปรี้ยวเปรี้ยวรอคอยว่ามันโดนเกินนะแม่ค่ะปีนี้มันหนาวเนาะเห็นบ่เต็มอยู่ค่ะทุกคน สวยงามนะคะเมื่อก่อนนี่มันจะระระโยงระยางมานี่แหละค่ะแฟนเปรี้ยวเราตัดออก <laughs> เลยเป็นแบบแปลกๆนะคะ เมื่อก่อนนี่สวยมากเลยนะคะอืมวันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ เลยออกมาสวนนะคะ ดื่มกาแฟค่ะ ชมดอกไม้บรรยากาศสดชื่น นกบินเต็มท้องฟ้าเลยค่ะ
วันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ หลังจากฝนตกแดดออกอากาศก็กำลังเริ่มดีนะคะ เปียวก็เลยออกมาทำสวนค่ะ เมื่อวานนี้อากาศหนาวค่ะ เปียวออกมาทำสวนได้แป๊บเดียวเปียวก็รีบเข้าไปในบ้านนะแม่ค่ะ ก็เลยบ่ได้เก็บอิหยังให้มันเรียบร้อย วันนี้ก็เลยออกมาทำสวนเล็กน้อยนะคะอ่าอยู่สวีเดนอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะ ตลอดเวลาเลยภายในหนึ่งอาทิตย์นี้เราต้องเบิ่งอันสภาพอากาศตลอดนะคะ เพราะว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยนะคะ ในแต่ละวัน อันบางเที่ยเขารายงานว่าฝนจะตก บางเที่ยตกหนึ่งชั่วโมงก็หายจังซี้ค่ะ และเปรี้ยวผักเปรี้ยวก็กำลังเกิด แล้วก็พวกผลไม้เปรี้ยวก็กำลังออกดอกนะคะ ถ้าวันใดที่ไอ้ฝนบ่ค่อยตก มันแห้งเนาะค่ะ ลมมันแรงเปรี้ยวก็จะออกมารดน้ำนะคะ วันนี้นะคะ เปียวก็มาเตรียมพื้นที่กระบะดินเนี่ยค่ะ เปียวจะเปลี่ยนที่ปลูกผักใหม่นะคะ ข้างหลังนั้นเปียวก็ว่าจะปลูกอันมันฝรั่งหรือว่าจะปลูกมะเขือเทศเปียวก็ยังทันได้รู้เนาะค่ะ เปียวก็เตรียมพื้นที่ไว้ก่อนตรงนี้นะคะ เปียวเคยหมักดินไว้ทุกปีนะคะ เปียวก็จะเปลี่ยนนะคะ แล้วก็แต่ละปีเปียวก็จะบ่ปลูกหันที่เดิมนะแม่ค่ะ คือหมุนเวียนไปตลอดนะแม่ค่ะบ่รู้ว่าจะปลูกอิหยังกันแน่นะคะ ต้องรอเวลาใกล้ๆก่อนเนาะค่ะ วันนี้อากาศดีก็ออกมาชมสวนมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็เฮ็ดให้เราผ่อนคลายนะคะ วันหยุดหลายวันก็อยู่แต่ในบ้านหลายก็เฮ็ดให้เรารู้สึกแย่นะคะสองมื้อมานี่เปรี้ยวก็มีแต่นอนกินแล้วก็นอนน่ะแหมค่ะ <laughs> สุขภาพบ่ค่อยดีปานใดแล้วก็อันดอกไม้กำลังบานหลายน่ะแหมค่ะ ดอกเชอร์รี่บานเต็มที่แล้ว แล้วก็เกสรมันนะคะปลิวไปทั่วแล้วเปรี้ยวก็แพ้น่ะแหมค่ะ ทั้งพ่นยากินยาก็หยอดตาด้วยนะคะ ก็ยังบ่ทันได้ดีขึ้น นี่แหละค่ะ ถ้าฝนตกมาก็จะเฮ็ดให้ดอกไม้มันชะล้างไปมันก็จะดีขึ้นแน่น้อยนึงนะคะ วันนี้ก็เลยออกมาทำสวนหินอันนี้เปียวก็แบกเมื่อก่อนนะคะเปียวแบกมาเฮ็ดสวนอยู่ตรงนี้แล้วเปียวก็เอากองไว้เปียวปีที่แล้วนี่เปียวสุขภาพบ่ค่อยดีค่ะก็เลยบ่ได้เฮ็ดปีนี้ก็เฮ็ดได้น้อยนึงก็ต้องหยุดพักนะแม่ค่ะเมื่อย แต่ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่ได้นะแหมค่ะ เพราะว่าแฟนเปรี้ยวเลาบ่มักเฮ็ดสวน เลาเป็นคนบ่ถนัดกับการปลูกผักนะคะ แล้วก็เปรี้ยวชอบปลูกผัก เปรี้ยวก็เลยเฮ็ดนะคะ เฮ็ดได้เล็กๆน้อยๆก็ยังดีกว่าบ่ได้เฮ็ดอิหยังนะคะ ปกตินั่นถ้ามีแรงนี่ขุดอยู่หมดมื้อค่ะทุกคน หลังๆมานี่เฮาเฮ็ดได้ส่ำที่เฮาเฮ็ดค่ะ อย่างน้อยๆก็ยังแบบว่าได้เฮ็ดอิหยัง ได้ออกกำลังกาย ได้ผ่อนคลายนะคะ อยู่กับตัวเอง อยู่กับดอกไม้ อยู่กับสวนผัก มันก็สิเฮ็ดให้เฮาผ่อนคลาย สุขภาพจิตใจเฮาก็จะได้ดีนะคะ การทำงานใกล้ชิดคนหลาย มันก็เฮ็ดให้เฮาแบบเครียดนะแหมค่ะ เครียดสะสมเป็นเวลานาน พอมีเวลาอยู่กับตัวเองก็เฮ็ดให้เฮาผ่อนคลายนะคะ อยู่กับผัก อยู่กับหญ้าก็เป็นการผ่อนคลายที่ดี <laughs> ทีเดียวเลยนะคะสำหรับเปรี้ยว นั่นล่ะค่ะทุกคน
สวัสดีทุกคนนะคะ เปรี้ยวกำลังจะทำแปลงผักนะคะ หลังจากที่ฝนตกแล้วก็แดดออก วันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ เปรี้ยวก็เลยว่าจะเอาก้อนหินนะคะ มาเรียงกัน แล้วก็เฮ็ดเป็นแปลงผัก <laughs> วันนี้เป็นวันหยุดเปรี้ยวอีกหนึ่งวันนะคะ เปรี้ยวก็ออกมาชมดอกไม้ มาชมสวน มาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะคะ อ่า อากาศก็ค่อนข้างดีนะคะ วันนี้ นั่นแหละค่ะทุกคน เดี๋ยวจั่งใดเปรี้ยวไปเฮ็ดสวนผักต่อก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย